Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่เจ็ดร้อยหนึ่งนิกายเทพเก้าหยาง หยางฉีมีตำแหน่งในเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องในขณะนี้ในฐานะศิษย์อย่างเป็นทางการในความเป็นจริงเขามีตำแหน่งที่สูงกว่าศิษย์ทั่วไป เมื่อพิจารณาถึงความแข็งแกร่งของเขาบวกกับความจริงที่ว่าเขามีพลังดึงดูดทั้งผู้หลอกลวงและผู้สร้างแรงบันดาลใจมันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะได้รับผู้สนับสนุนในเวลาเพียงครึ่งเดือนเขามีสาวกระดับต่ำ สองสาม คนที่ภักดีต่อเขาและแม้แต่ผู้เฒ่าแห่งเทพเจ้าหลายคนที่เขารู้ว่าจะมีประโยชน์ในภายหลังรวมถึงผู้ที่เคยประเมินเขาในตอนแรก ความจริงก็คือเขาแข็งแกร่งพอที่จะรับสมัครแม้แต่เทพอวตารหากเขาต้องการแต่ตอนนี้เขาตัดสินใจที่จะระงับผลประโยชน์ของการรักษาสถานะที่ต่ำต้อย ช้าๆแต่แน่นอนเขากำลังถามไปทั่วเพื่อหาสถานการณ์ทั้งหมดในเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องแกนกลางของมันประกอบด้วยโลกอมตะหลายร้อยแห่งซึ่งทั้งหมดอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้า หรือสูงกว่ามีแม้กระทั่งโลกอมตะอันดับที่ สามสิบ ซึ่งเป็นสมาชิกคือสวรรค์แห่งสครา ไม่มีโลกอมตะอันดับที่ สามสิบสาม เข้าร่วมเลยบางทีพวกเขาอาจกำลังรอดูว่าสิ่งต่างๆจะเป็นอย่างไรกับโลกอนาคตหรือบางทีพวกเขาอาจแอบส่งเจ้าหน้าที่ไปให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง สำหรับจำนวนโลกอมตะระดับล่างที่สนับสนุนพันธมิตรเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดอย่างแน่นอนมีพันล้านแน่นอนผู้เชี่ยวชาญและวีรบุรุษมากมายและมีการสู้รบและเหตุการณ์ที่น่าทึ่งเกิดขึ้นอยู่เสมอ หยางฉียังสนใจข้อมูลเกี่ยวกับปรมาจารย์หนุ่มใบไม้หลังจากจ่ายสมบัติเวทมนต์และหินพลังปราณไปมากมายเขาได้เรียนรู้ว่าปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ได้กลายเป็นหนึ่งในราชาผู้อาวุโสอันดับต้นๆในพันธมิตรสำหรับพี่น้องทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด คนของเขาพวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นผู้อาวุโสระดับสูง เห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้ก่อตั้งนิกายใหม่ขึ้นมา พวกเขาล้วนเป็นคนสำคัญและได้รับความเคารพและต่อสู้ด้วยความป่าเถื่อนโดยเฉพาะกับโลกอนาคตแน่นอนว่าพวกเขายังคงเกลียดชนเผ่านักประดิษฐ์ที่ปฏิเสธที่จะแสดงใบหน้าของพวกเขาในปัจจุบันและหลีกเลี่ยงการติดต่อกับเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้อง หลังจากเข้าใจสิ่งต่างๆแล้วหยางฉีก็เริ่มทำภารกิจเพื่อรับความชอบการบริการและค่อยๆไต่ระดับความเป็นผู้นำเป้าหมายแรกของเขาคือการดูว่าเขาจะหาโอกาสที่จะได้รับเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะจากปรมาจารย์หนุ่มใบไม้หรือไม่ท้ายที่สุดหากไม่มีเหรียญตราเหล่านั้นเขาก็ไม่สามารถเสี่ยงไปสู่โลกอนาคตได้ พลังที่มีอยู่ในเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องนั้นเหนือกว่าทุกสิ่งในโลกอมตะของบรามันเก่าอย่างมากและมันไม่ได้ดึงดูดความสนใจใดๆเมื่อหยางชีดูดซับมัน ห่างไกลจากแนวหน้าในเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องในสถานที่ห่างไกลและลึกลับกลุ่มสาวกสองสามโหลจากนิกายเทพเก้าหยางเดินทางไปพร้อมกันพวกเขาส่วนใหญ่เป็นผู้ทำลายล้างแห่งเต๋าขั้นที่เก้านำโดยหยางฉีซึ่งพวกเขาปฏิบัติด้วยความเคารพสูงสุด หัวหน้าทำไมพวกเราออกไปลาดตระเวนกันหมดสาวกอีกคนหนึ่งถามเมื่อไหร่เราจะโดดเด่นและสร้างความประทับใจศิษย์คนนี้เป็นชายร่างกำยำเปลือยอกที่ถือขวานในแต่ละมือเขาเป็นคนทรงพลังที่มีพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวและชัดเจนว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นเทพเจ้า แน่นอนเจ้านายที่เขาเพิ่งพูดถึงคือหยางฉี รออีกสักหน่อยหยางฉีตอบข้าค่อนข้างแน่ใจว่าโลกในอนาคตจะไม่ยืนหยัดอยู่เพียงการถูกกีดกันในแบบที่เป็นอยู่ในไม่ช้าพวกเขาจะพยายามฝ่าด่านและเมื่อนักรบในอนาคตเป็นผู้นำการโจมตีนั่นจะเป็นเวลาที่เราจะกระโดดเข้าไปช่วย ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่และลงจอดเพื่อพักผ่อนชั่วขณะหนึ่งดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยมืออมตะและเป็นสิ่งที่ตลาดซื้อขายอมตะจากเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องมักจะหยุดที่นี่ในการเดินทางเพื่อซื้อหรือขาย ทันทีที่หยางฉีและกลุ่มของเขาลงจอดพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังโรงน้ำชาหลังหนึ่งทุกคนรีบหนีให้พ้นทางเป็นที่ทราบกันดีว่าสาวกจากเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องนั้นแข็งแกร่งมากและไม่ต้องถูกยั่วยุภายในร้านอาหารได้ยินเสียงพูดคุยฉวัดเฉวียนขณะที่ผู้คนกินและดื่มอย่างอิ่มหนำสำราญก่อนที่พวกเขาจะหาที่นั่งได้เสียงกรนเย็นก็ดังออกมา ฮึมช่างน่ารังเกียจ สาวกคนอื่นๆที่มีหยางฉีมองไปยังทิศทางของเสียง หัวหน้าดูสิศิษย์ร่างกำยำกล่าวเราแค่ถูกสาปโดยผู้หญิงคนนั้นพวกเราทำอะไรฐานการบ่มเพาะของเธอไม่เลวอย่างน้อยเธอก็อยู่ในระดับเทพเจ้าขั้นแรกข้าไม่คิดว่าเราจะเอาชนะเธอในการต่อสู้ได้แต่ในฐานะสมาชิกของนิกายเทพเก้าหยางและเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องเราไม่สามารถยืนกรานคำสบประมาทแบบนั้นได้ ถูกต้องเราทนไม่ได้ไปเรียกกำลังเสริมแล้วกลับมาจับเธอเป็นเชลยเธอจะทำอะไรกับหนึ่งในปรมาจารย์เทพเจ้าของเราคนที่ดูถูกเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องและนิกายเทพเก้าหยางสมควรตาย คนของหยางฉีทุกคนต้องการที่จะดำเนินการ เขามองไปพบหญิงสาวในชุดสีเขียวมรกตจ้องมองพวกเขาด้วยความเย้ยหยันดูเหมือนเธอจะอายุประมาณยี่สิบและเปล่งรัศมีของผู้หยั่งรู้จักเทพขั้นที่หนึ่ง ทันใดนั้นเธอตบโต๊ะและตะโกนว่าผู้จัดการ ผู้จัดการผู้เป็นอมตะรีบโค้งคำนับหัวหน้าเผ่าข้าจะทำอะไรให้เจ้าได้บ้าง ชี้ไปที่หยางฉีและคนของเขาโดยตรงเธอพูดว่าไปค้นหาคนเหล่านั้นและรับเงินค่าน้ำชาของพวกเขาข้ากังวลว่าพวกเขาจะไม่จ่ายในภายหลังข้าเคยเห็นสาวกจำนวนมากจากเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องทำตัวเหมือนทรราชและรังแกคนทั่วไปเกี่ยวอะไรกับเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องล่ะ พวกเขาควรจะปกป้องเต๋าและประหารปีศาจพวกเขาควรจะเป็นแนวต้านโลกอนาคตแต่ตอนนี้พวกเขากำลังกลายเป็นปีศาจ เออผู้จัดการมองไปที่หยางฉีและพรรคพวกของเขาและเห็นได้ชัดว่าไม่มีความปรารถนาที่จะทำให้พวกเขาขุ่นเคืองเขาทำธุรกิจและหากเขามีปัญหากับเหล่าสาวกของเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องมันก็ยากที่จะอยู่ต่อไปได้และที่นี่ผู้หญิงคนนี้ต้องการให้เขารับเงินล่วงหน้าและชำระบัญชีในภายหลังผู้จัดการกังวลอย่างมากว่ามันจะกลายเป็นการเผชิญหน้าที่รุนแรง บัดซบสาวกของนิกายเทพเก้าหยางตะโกนเห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการโจมตีเธอทันที ใจเย็นๆพวกเจ้าทุกคนหยางฉีกล่าวกับพวกเขาตามประสงค์ของสวรรค์ข้าจะจัดการสิ่งต่างๆเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้รู้ว่าเรามาจากเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องแต่เธอก็ไม่กลัวที่จะทำให้เราขุ่นเคืองเธอต้องมีผู้สนับสนุนที่ทรงพลังบางทีอาจจะเป็นคนจากเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องสำหรับตอนนี้อย่าตั้งเธอเป็นศัตรู เขากวักมือเรียกผู้จัดการกรุณามาทางนี้ ทันใดนั้นผู้จัดการก็รีบเข้ามาอย่างตื่นตระหนกลูกค้าที่เคารพนับถือเขาพูดอย่างขอโทษได้โปรดอย่าถือโกรธเลยข้าขอโทษสำหรับสิ่งนี้ หยางชีโบกมืออย่างไม่ใส่ใจไม่เป็นไรการจ่ายสิ่งที่เจ้าบริโภคเป็นกฎของสวรรค์และหลักการของโลกที่นี่รับสมบัติวิเศษนี้ซึ่งสร้างโดยผู้เชี่ยวชาญเทพเจ้ามันควรจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการเยี่ยมชมของเราบวกกับสาวกเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องที่ข้ามการเรียกเก็บเงินของพวกเขาเมื่อเร็วๆนี้ ผู้จัดการยอมรับสมบัติวิเศษซึ่งมีลักษณะคล้ายกับทิศทางแต่ถูกปกคลุมด้วยสัญลักษณ์เวทมนต์ที่สลักด้วยแก่นสารสำคัญในยุคดึกดำบรรพ์มันยังเต้นระรัวด้วยรัศมีความเป็นเทพเสมือนจริงที่ทำให้เกิดทิศทางการคาดคะเนเพื่อเติมเต็มอากาศรอบตัวมันมันไม่ใช่แค่สมบัติป้องกันที่ทรงพลังเท่านั้นแต่ยังมีค่าอย่างน่าขันอีกด้วย ผู้จัดการผงกศีรษะขณะกล่าวขอบคุณครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อเห็นหยางฉีมอบสมบัติวิเศษราคาแพงอย่างอ่อนโยนหญิงสาวในชุดสีเขียวก็หัวเราะอย่างเย็นชาและพูดว่าเจ้าฉลาดถ้าเจ้าไม่ทำอย่างนั้นเจ้าจะพบว่าตัวเองมีปัญหาจริงๆไปกันเถอะหยางฉีกล่าวด้วยกังวลว่าผู้ติดตามของเขาจะก่อเรื่องเขาหันกลับและเริ่มต้อนพวกมันออกไปแน่นอนว่าพวกเขาไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่หยางฉีได้กำหนดอำนาจของเขาในระดับที่พวกเขาจะไม่ขัดขืนคำสั่งของเขา เมื่อออกจากโรงน้ำชาทั้งกลุ่มรู้สึกคับข้องใจจนอยากจะระบายออกมา หัวหน้าทำไมเจ้าถึงทำตัวอดทนอยู่ในนั้นศิษย์ร่างกำยำถามเมื่อพิจารณาถึงความแข็งแกร่งของเจ้าและความจริงที่ว่าเราอยู่ที่นั่นเพื่อหนุนหลังเจ้าด้วยการสร้างคาถาไม่จำเป็นต้องยอมถอยมันยากที่จะยอมรับว่าเราเพียงแค่ต้องถอยกลับโดยไม่ต้องต่อสู้ ผู้หญิงคนนั้นเจ้าเล่ห์หยางฉีพูดและข้าก็อยากรู้ว่าข้ากำลังเจออะไรก่อนที่จะวางกับดักเจ้ารู้ไหมข้าล็อกอุปกรณ์ติดตามตัวเธอไว้ซึ่งเดิมทีข้าได้มาจากเทพอวตารองค์หนึ่งในกลุ่มของข้าเธอเป็นเพียงผู้หยั่งรู้ขั้นแรกดังนั้นเธออาจคิดว่าเธอสามารถผลักดันพวกเราไปได้แต่เธอจะไม่สังเกตเห็นว่าข้าติดตามการเคลื่อนไหวของเธออย่างแน่นอนอีกไม่นานข้าจะได้รับข้อมูลจากอุปกรณ์ที่บอกว่าเธอเป็นใครและอยู่ที่ไหนแล้วข้าจะปล่อยให้เจ้าระบายความคับข้องใจ นั่นคือเหตุผลที่เจ้าเป็นหัวหน้าสุดยอด เจ้ามันเลวหัวหน้า หัวหน้าเมื่อเจ้ากลายเป็นเทพเจ้าแล้วสิ่งที่เจ้าทำได้จะไม่จำกัด สาวกของนิกายเทพเก้าหยางต่างโห่ร้องด้วยความชื่นชมหยางฉี เขาสามารถติดตามเทพเจ้าอย่างลับๆซึ่งเป็นสิ่งที่สาวกผู้ทำลายล้างนึกไม่ถึงว่าจะทำได้ บูม ทันใดนั้นแม้ว่าพวกเขาจะบ่นพึมพำกันเองพูดคุยถึงวิธีการแก้แค้นของพวกเขาเสียงกึกก้องที่รุนแรงก็ดังไปทั่วบริเวณหัวใจเต้นแรงหยางฉีมองออกไปและเห็นสิ่งที่ดูเหมือนพายุพลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุดหมุนไปในทิศทางของพวกเขาทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นความคิดเริ่มต้นของหยางฉีคือมันต้องเป็นเหตุการณ์ที่เขาทำนายไว้นั่นคือโลกในอนาคตกำลังพยายามเปิดเส้นทางสู่อิสรภาพปล่อยให้นักรบอิสระที่ครองราชย์ในอนาคตสร้างความหายนะไปทั่วจักรวาล หากนักรบในอนาคตกระจัดกระจายและกลายเป็นเหมือนโจรที่เข้าใจยากมันจะเป็นเรื่องยากมากที่เต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องจะจัดการกับพวกเขา หลังจากการปะทุของพลังครั้งแรกร่างเงาจำนวนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากนักรบในอนาคตหลายพันล้านล้านคนที่บุกเข้ามาในสนามรบหยางฉีไม่เคยเห็นภาพที่งดงามเช่นนี้มาก่อน ทันใดนั้นเสียงที่ดังสะท้อนออกมาจากใจกลางของเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องและไปถึงมุมที่ลึกที่สุดของจักรวาล สาวกทั้งหมดของเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องเตรียมพร้อมสำหรับการดำเนินการเหล่าวายร้ายจากโลกอนาคตได้ฝ่าด่านของเราและกำลังจะกระจายไปในโลกอมตะถ้าเราต้องการรักษาความสงบเรียบร้อยเราต้องฆ่าพวกมันสาวกคนใดที่ฆ่านักรบในอนาคตได้จะได้รับสมบัติวิเศษพร้อมกับเลื่อนตำแหน่งและเจ้าสามารถเก็บของที่เจ้าหามาได้ ใช้ได้หยางชีกล่าวด้วยความยินดีได้เวลารับความชอบแล้ว กลุ่มนักรบแห่งอนาคตไม่กี่ร้อยคนกำลังมุ่งหน้าไปยังทิศทางของพวกเขา อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะลงมือเขาเห็นแสงสีเขียวพุ่งไปข้างหน้ามุ่งตรงไปยังศัตรูที่กำลังจะมาถึงมันคือหญิงสาวในชุดเขียวที่พวกเขาเพิ่งพบ แม้ในขณะที่เธอบินออกไปเธอก็โบกมือและส่งตาข่ายสีเขียวมรกตที่กวาดออกไปและคลุมหยางฉีและคนของเขาไว้ทำให้พวกเขาเคลื่อนไหวไม่ได้ ตอนที่เจ็ดร้อยสองหญิงสาวในชุดสีเขียว สาวกจากนิกายนิกายเทพเก้าอย่างระเบิดความโกรธเมื่อเห็นผู้หญิงคนนี้และตาข่ายสีเขียวของเธอในความเป็นจริงศิษย์ร่างกำยำฟันขวานของเขาออกในการโจมตีแต่หลังคากลับไม่ได้รับอันตรายแม้แต่น้อยมันไม่กระเพื่อมแม้แต่น้อย บัดซบผู้หญิงชุดเขียวนั่นแข็งแกร่งกว่าเรามากจริงๆพวกเจ้าคิดว่าเจ้ามีสิ่งที่จะต่อสู้กับเหล่านักรบแห่งอนาคตได้ดีกว่าข้างั้นหรือหญิงสาวพูดกับพวกเขาผ่านการฉายภาพเจ้าเก็บหางไว้ระหว่างขาของเจ้าในนั้นและคราวหน้าก็อย่าหยิ่งผยองควันสีเขียวของข้าเป็นพิษร้ายแรงและใครก็ตามที่พยายามโจมตีข้าผ่านมันจะติดเชื้อและศิลปะพลังงานของพวกเขาจะหายไปทันทีถ้างั้นก็โจมตีข้าสิถ้าเธอโง่ แม้ว่าสาวกร่างกำยำจะดึงขวานของเขากลับจากการโจมตีเมื่อครู่พวกมันก็เริ่มปล่อยควันสีเขียวออกมา ชายร่างกำยำสูดควันเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจและเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวพลังงานที่แท้จริงของเขาหยุดไหลเวียนอย่างกระทันหันและความเจ็บปวดก็เข้ามาเติมเต็มเขากระตุ้นให้เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด อาก ด้วยใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกโดยสิ้นเชิงหยางชีหายใจเอาเปลวไฟออกมาซึ่งเผาไหม้ควันทั้งหมดออกไปจากนั้นจึงกลายเป็นมังกรตัวเล็กๆซึ่งพุ่งเข้าใส่ชายร่างกำยำและตัดส่วนที่ขาดหายไปออกไป จากนั้นเขาก็พูดวลีง่ายๆแตกหัก ควันสีเขียวระเบิดเป็นเปลวไฟและมอดไหม้ในเวลาเดียวกันมังกรพุ่งออกมาจากหยางฉีเดินผ่านหญิงสาวในชุดสีเขียวด้วยอาการอ้าปากค้าง จากนั้นมันก็ก่อตัวเป็นขบวนขนาดมหึมาอย่างรวดเร็วซึ่งเต็มไปด้วยมังกรแท้ที่ดิ้นพล่านและเสามังกรที่ลอยสูงขึ้นไปในอากาศในพริบตานักรบในอนาคตถูกล้อมรอบอย่างสมบูรณ์ จากนั้นมีแสงวาบและนักรบก็หายไป ปรมาเจ้าอย่างน้อยสองคนในหมู่พวกเขาแต่พวกเขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะป้องกันตัวเองก่อนที่ขบวนมังกรจะบดขยี้พวกเขาและพวกเขาก็ถูกลากเข้าไปในเรือลาดตระเวนแห่งอารยธรรม เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ใช่กองกำลังที่มาจากอนาคต แต่ถ้าพวกเขาหลบหนีไปท่องไปในโลกอมตะพวกเขาคงจะเป็นโจรที่อันตราย ท้ายที่สุดพวกเขามีจักรกลที่สามารถดูดซับพลังจากจักรวาลรอบตัวซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะไม่มีวันอ่อนแอลงนอกจากนี้ในขั้นตอนนี้ของความขัดแย้งเป็นที่รู้กันว่าพวกเขามีพลังในการสร้างกองทัพซึ่งเป็นกองทัพที่สามารถกลืนกินแก่นแท้ของโลกอมตะและเพิ่มจำนวนขึ้นได้ด้วยเหตุนี้นักรบในอนาคตจึงเป็นกองกำลังที่น่าสะพรึงกลัวในทุกที่ที่พวกเขาไป เด็กหญิงในชุดสีเขียวใช้เวลาครู่หนึ่งในการโต้ตอบเมื่อหยางฉีทำลายสมบัติของเธอ จากนั้นจึงเอาชนะและจับนักรบในอนาคตได้เมื่อเธอฟื้นเธอรู้สึกโกรธและใบหน้าของเธอเย็นชา เจ้า เจ้ากล้าดียังไงมาทำลายควันสีเขียวของข้าและเจ้ายังทำให้ข้าเสียโอกาสในการจับนักรบในอนาคตเหล่านั้นด้วยทันใดนั้นเธอตวัดนิ้วของเธอและปล่อยลำแสงดาบมรณะออกไปกว่าหมื่นสายซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นการโจมตีไพ่ตายหมื่นดาบรวมกันกระแสดาบหมื่นดาบ ปัง ดง ดิง กลุ่มของหัวเข็มขัดปรากฏขึ้นรอบๆหยางฉีซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นสมบัติวิเศษที่ทำให้เขาไม่จำเป็นต้องใช้พลังของตัวเองเพื่อป้องกันตัวเองแม้ความรุนแรงของการโจมตีจะถูกปลดปล่อยโดยหญิงสาวในชุดสีเขียวคนนี้ แต่หยางฉีก็ปกป้องตัวเองด้วยสมบัติวิเศษเช่นเดียวกับกางเกงผ้าไหมที่นับถือศาสนาอื่นเขาดูเหมือนเป็นสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มชนชั้นสูงจริงๆซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับพรจากผู้อาวุโสของเขาให้มีสมบัติวิเศษมากมาย ผู้หญิงคนนี้เป็นเทพเจ้าและหยางฉีเป็นเพียงผู้ทำลายล้างโดยปกติแล้วพวกเขาควรจะเปรียบเทียบกันแต่ตอนนี้หยางฉีมีข้อได้เปรียบผู้หญิงคนนี้จะยอมรับได้อย่างไร หลังจากที่พลังงานของดาบกระแทกเข้าใส่การป้องกันของเขาอย่างไม่เป็นอันตรายหยางฉีก็พูดว่าแม่นางเจ้าขอให้เราคืนเงินของเราในโรงน้ำชานั้นและข้าก็ตัดสินใจที่จะไม่บ่นเกี่ยวกับเรื่องงอนี้เจ้ายังพูดประชดประชันบางอย่างแต่ข้าไม่ได้ทะเลาะกับเจ้าแต่แล้วเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของนักรบในอนาคตเจ้าพยายามดักจับเราด้วยสมบัติวิเศษของเจ้าเราไม่ได้ทำอะไรให้เจ้าขุ่นเคืองแต่เจ้าดูถูกเราและพยายามที่จะทำร้ายเรา ถ้าไม่ใช่เพราะข้ารู้ว่าข้ากำลังทำอะไรเราอาจถูกฆ่าตาย จนถึงตอนนี้เขายังไม่ได้ปลดปล่อยการโจมตี เธอถอนพลังดาบของเธอออกหญิงสาวในชุดสีเขียวตะคอกอย่างเย็นชาและมองไปที่หยางฉีเจ้ามาจากเผ่ามังกรข้าบอกได้มากจากพลังงานที่แท้จริงของมังกรในสมบัติวิเศษทั้งหมดที่เจ้ามีอยู่เนื่องจากเจ้ามาจากชนเผ่ามังกรข้าจะไม่ถือว่าเจ้าต้องรับผิดชอบต่อการทำลายควันสีเขียวของข้าแต่เจ้าต้องส่งมอบนักรบในอนาคตเหล่านั้นทันทีทำมันแล้วข้าจะยกโทษให้เจ้าและไม่ถือสาเจ้าในความผิดของเจ้า ขออภัยข้าต้องการนักรบแห่งอนาคตเหล่านั้นนอกจากนี้ยังมีอีกมากมายที่จะมีแทนที่จะเสียเวลาคุยกันทำไมเจ้าไม่ไปจับมันเพิ่มล่ะด้วยเหตุนี้หยางฉีจึงหันไปจากไป เจ้ากำลังจะไปไหนเอาเลยข้าท้าให้เจ้าก้าวไปอีกขั้น เจ้าอาจคิดว่าเจ้าเป็นคนพิเศษเพราะเจ้ามาจากนิกายเทพเก้าหยางและมีสายเลือดของชนเผ่ามังกรแต่เจ้าจะทำอย่างไรถ้าข้าเลือกที่จะจับเจ้าเป็นเชลยข้าบังเอิญปลูกยาประเภทหนึ่งที่ต้องการเลือดมังกรแล้วเจ้าจะเสียสละอย่างสมบูรณ์เพื่อมัน โอ้หยางฉีเริ่มที่จะรำคาญหญิงสาวที่ดื้อรั้นและไม่มีเหตุผลคนนี้จริงๆเธอเป็นประเภทที่จะฆ่าก่อนและไม่ถามคำถามหยางฉีสงสัยว่าพ่อแม่คนไหนสามารถเลี้ยงดูคนที่มีบุคลิกแบบนี้ได้ ถ้านั่นคือวิธีที่เจ้าอยากทำแม่นางงั้นเรามาแลกเปลี่ยนกระบวนท่ากันดีไหมเจ้าคือเทพเจ้าส่วนข้าเป็นเพียงผู้ทำลายล้างนั่นเป็นความแตกต่างอย่างมากแต่อย่าคิดว่ามันหมายความว่าเจ้าสามารถผลักดันข้าไปได้ ด้วยเหตุนี้หยางฉีจึงเตรียมที่จะเคลื่อนไหว อย่างไรก็ตามเสียงหวีดร้องหลายเสียงสะท้อนออกมาและรัศมีอันทรงพลังสามดวงที่ชั่งน้ำหนักลงบนที่เกิดเหตุปรมาจารย์สามคนปรากฏตัวขึ้นทุกคนยังเด็กมีพื้นฐานการบ่มเพาะเทพอวตารเกือบจะในทันทีชายหลายสิบคนของหยางฉีจากนิกายเทพเก้าหยางตระหนักว่านี่เป็นพลังที่พวกเขาไม่สามารถรับมือได้ทำให้เกิดความกลัวเล่นบนใบหน้าของพวกเขา แม่นางเพลิงมรกต เจ้าเอง ปรมาจารย์คนหนึ่งกล่าวขึ้นพวกเขาถูกเรียกโดยเธอก่อนหน้านี้และตอนนี้พวกเขาอยู่ต่อหน้าเธอพวกเขาปฏิบัติต่อเธอด้วยความเคารพสูงสุดเห็นได้ชัดว่าเธอเป็นคนสำคัญ ระดับพระเจ้าสาวกคนหนึ่งจากนิกายนิกายเทพเก้ายางกล่าวพวกเขาล้วนเป็นปรมาจารย์แห่งเทพอวตารนั่นทำให้พวกเขาเป็นผู้อาวุโสหลักในเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องทำไมพวกเขาถึงแสดงความเคารพต่อผู้หญิงในชุดสีเขียวคนนั้น สาวกทุกคนมีความกลัวอย่างเห็นได้ชัดแม้แต่ชายร่างกำยำที่ถือขวานซึ่งตอนนี้เข่าของเขาสั่นเทา เอาล่ะเจ้าใช้เวลาของเจ้าอย่างแน่นอนใช่ไหมหญิงสาวเพลิงมรกตกล่าวโดยไม่สนใจหยางฉีโดยสิ้นเชิงพี่ชายข้าอยู่ไหนผู้อาวุโสของเผ่าส่งข้ามาที่นี่เพื่อค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นมีข่าวใดๆกับชนเผ่านักประดิษฐ์หรือไม่ นายน้อยสบายดีปรมาจารย์อีกคนหนึ่งกล่าวเขาอยู่กับปรมาจารย์หนุ่มใบไม้และพวกเขาทั้งหมดเข้าร่วมเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องพวกเขาก่อตั้งสิ่งที่เรียกว่านิกายของผู้สังหารอมตะซึ่งได้ดูดซับโลกอมตะมากมายและกลายเป็นกองกำลังที่น่าเกรงขามมาก คุณหนูเจ้ามาถึงทันเวลาพอดีที่นี่ไม่ปลอดภัยโลกในอนาคตปราศจากการปิดล้อมและนักรบของพวกเขากำลังออกอาละวาดมันคงจะแย่มากถ้าเจ้าได้รับบาดเจ็บดังนั้นได้โปรดมากับเราที่นิกายของผู้สังหารอมตะ แน่นอนข้าอยากไปหาพี่ชายของข้าแล้วก็ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ด้วยดวงตาที่กระพริบเธอหันกลับไปมองหยางฉีเธอพูดอย่างเย็นชาฆ่าคนพวกนี้เพื่อข้า ปรมาจารย์อวตารทั้งสามมองดูและเห็นหยางฉีกับผู้ติดตามของเขาจากนิกายเทพเก้าหยาง แต่พวกเขามาจากเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องสาวน้อยไม่จำเป็นต้องผลีผลามพวกเจ้าขอโทษทันทีคุกเข่า ฮึมนี่คือน้องสาวของปรมาจารย์หนุ่มมรกตซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบสองปรมาจารย์ของนิกายของผู้สังหารอมตะหากเจ้าทำให้พวกเขาขุ่นเคืองแม้แต่นิกายนิกายเทพเก้าหยางก็ไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ คุณหนูพวกเขามาจากเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้อง ดังนั้นเราไม่น่าจะฆ่าพวกเขาเพียงแค่ทำให้พลังงานที่แท้จริงของพวกมันพิการและดึงเอาพลังที่เป็นแก่นสารของพวกมันออกมาทำให้พวกเขาเป็นคนธรรมดาจากนั้นส่งพวกเขากลับไปที่นิกายนิกายเทพเก้าหยาง ไม่จำเป็นฆ่าพวกมันสหญิงสาวเพลิงมรกตกล่าวจากนั้นเธอก็ชี้ไปที่หยางฉียกเว้นเขาข้าต้องการให้เขามีชีวิตอยู่เขามีสมบัติบางอย่างจากชนเผ่ามังกรที่ข้าสามารถใช้ได้เขาจะชดะใช้สำหรับการทำลายควันสีเขียวของข้าเขาไปไกลถึงขนาดท้าทายให้ข้าต่อสู้ดูท่าทางเขาจะหยิ่งยโสยืนเฉยๆข้าจะทำให้แน่ใจว่าเขามีชีวิตที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายการแสดงออกของหยางฉีสั่นไหวเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าสาวน้อยเพลิงมรกตคนนี้ยอมจำนนต่อปรมาจารย์หนุ่มใบไม้และเป็นน้องสาวของปรมาจารย์หนุ่มมรกตบางคนซึ่งเป็นหนึ่งในพี่น้องเจ็ดสิบสองคนพวกเขาเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งและพลังที่เหนือจินตนาการและภายในเต๋าแห่งพันธมิตรการปกป้องนิกายผู้สังหารอมตะของพวกเขานั้นมีอำนาจเหนือเป็นพิเศษแม้แต่นิกายเทพเก้าหยางก็ไม่สามารถทำอะไรกับพวกเขาได้และตอนนี้โดยพื้นฐานแล้วหยางฉีนั้นไม่มีใครเทียบได้กับนิกายเทพเก้าหยาง ไปกันเถอะหยางฉีกล่าวขณะตัดสินใจอย่างรวดเร็วเขารวบรวมสหายทั้งหมดของเขาจากนิกายเทพเจ้าเก้าหยางและหยุดพักเพื่อสิ่งนี้ถ้าเจ้าต้องการฆ่าข้าสาวน้อยเพลิงมรกตเจ้าต้องจับข้าให้ได้ก่อน หลังจากเขาเพลิงมรกตตะโกนอย่าปล่อยให้เขาหนีไปส่งการฉายภาพไปที่หยางฉีด้วยตัวเองเธอพูดว่าถ้าเจ้าหนีข้าจะไปที่นิกายนิกายเทพเก้าหยางและเริ่มสังหารผู้คน หยางฉีตอบกลับด้วยเสียงหัวเราะอย่างจริงใจหากเจ้าหญิงสาวและผู้เฒ่าแห่งเทพอวตารอีกสามคนจับข้าและสาวกเหล่านี้ไม่ได้เจ้าจะมีหน้าไปนิกายเทพเก้าหยางจริงหรือเกิดอะไรขึ้นถ้าคำพูดออกไปเจ้าจะเสียหน้ามากจนไม่เหลืออะไร ไร้สาระหญิงสาวเพลิงมรกตตะโกนออกมาโดยตระหนักว่าหยางฉีพูดถูกหากเหมืองหินเช่นนี้หลุดรอดไปได้พวกเขาคงไม่มีทางไปก่อปัญหาในนิกายเทพเก้าหยางได้แต่เธอก็มั่นใจว่าจะจับพวกมันได้ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าผู้ทำลายล้าง กล้าดียังไงมาดูถูกพวกเราความตายจะดีเกินไปสำหรับคนไร้ค่าเช่นเจ้า เจ้าคิดว่าสมบัติวิเศษสองสามชิ้นจะเพียงพอที่จะหลบหนีจากเราหรือไม่เวทมนต์เร่งความเร็วสวรรค์มากมายเส้นทางแห่งการบินของพระเจ้า ปรมาจารย์ทั้งสามและสาวน้อยเพลิงมรกตปลดปล่อยการเคลื่อนไหวที่สมบูรณ์ซึ่งในตอนแรกล้อมรอบพวกเขาด้วยเมฆและสายฟ้า จากนั้นจึงขับเคลื่อนพวกเขาไปข้างหน้าอย่างพร่ามัว การไล่ล่าดำเนินต่อไปแต่หยางฉียังคงเป็นผู้นำแม้แต่เวทมนต์ลับของพวกเขาก็ไม่สามารถตามทันได้ในที่สุดสาวน้อยเพลิงมรกตก็กลายเป็นความโกรธที่ระอุ ใครจะไปคิดว่าเจ้าสารเลวตัวนี้จะมีสมบัติวิเศษที่ทำให้เขารวดเร็วขนาดนี้เทพอวตารองค์หนึ่งกล่าวขึ้นความแตกต่างระหว่างผู้ทำลายล้างแห่งเต๋าขั้นที่เก้ากับคนอย่างข้าเหมือนกับความแตกต่างระหว่างมดกับมังกรเขาต้องมีสมบัติวิเศษที่ทรงพลังจริงๆอาจเป็นไอเทมระดับเทพ มาดูกันว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนก่อนที่พลังงานที่แท้จริงจะหมดลง เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ